เดี๋ยวเราลงมาเดี๋ยวผมมาให้ชมรูปปู่เที่ยงก่อนรูปปู่เที่ยงน่วมมานาเพิ่งได้มาใหม่ ครับรับประกันแท้มีบริการส่งปลายทางด้วยทางเพจเราโอเคไหมครับวัตถุมงคลเดี๋ยวเอาหันกล้องให้ชม สวัสดีครับมาพบกับเพจ Aof Amulet เหมือนเดิมนะครับนี่ มาให้พี่ดูวัตถุมงคลบ้านมีดีครับนี่สองสีขนมเปี๊ยะสองสี นะครับเป็นลายมือพ่อป่องน่วมมานารูปปู่เที่ยงนะครับ <coughs> พ่อป่องก็คือลูกชายของปู่เที่ยงเลยแท้ๆเลย น่าเก็บมากนะนี่มีหลายฉากฉากหิ้งเต็มฉากกลมอุ เสื้อกงเสื้อก้ามีหมดเลยนะครับ <coughs> ทุกรายการผมรับประกันแท้นะ ที่เอามาให้พี่ๆดูเนี่ยทุกรายการรับประกันแท้หมด ไม่มีวัดตาวัดใจพี่ทุกรายการข้างหลังเป็น หลังนี้เป็นยันขนมเปี๊ยะนะครับนี่ตัวนะนี่เป็นยันขนมเปี๊ยะ ส่วนฉาก พูดถึงนะฉากกลมอู่เนี่ยผมว่ากลมอู่ไข่นิยมสุด กลมอู่ไข่เนี่ยนิยมสุดนี่สวยด้วยขนมเปี๊ยะสองสีเห็นไหม ฟิล์มล้างมือนะครับ รูปปู่เที่ยงลายมือพ่อป่องยุคปลายเนี่ยจะมีฟิล์มล้างมือกับฟิล์มธรรมดาถ้าฟิล์มล้างมือจะแพงกว่าฟิล์มธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวว่าเอาฟิล์มธรรมดามาให้ชมนะครับพวกนี้เป็นฟิล์มล้างมือหมดเลย รูปปู่เที่ยงน่าเก็บจานลงจานหน้า <coughs> นะครับ วัตถุมงคลบ้านมีดีเขาแบ่งกันเป็นถ้าเป็นรูปถ่ายเขาแบ่งเป็นยุคนะพี่นะจะมียุคต้นยุคกลางยุคปลาย ถ้าเป็นยุคต้น จะเป็นกระดาษหนังไก่และเป็นถอหัวแตก จะเป็นถอหัวแตกและเป็นกระดาษหนังไก่ ยุคกลาง เป็นเถาะหัวกลมแต่เป็นกระดาษหนังไก่ เป็นเถาะหัวกลมแต่เป็นกระดาษหนังไก่ยุคกลางถ้ายุคปลายเลยก็นี่พวกฟิล์มล้างมือฟิล์มธรรมดา นะครับฟิล์มล้างมือนี่ นะครับนี่บานนี้ฟิล์มล้างมือนี่สวยๆนะครับแบ่งกันดีๆแล้วเขาแบ่งกันเป็นยุคนะแล้วพยายามซื้อขายระวังด้วย ผมไม่ดูของเก๊ นี่ของเก๊นะครับ เอาของเก๊มาให้ชมกันเลยนี่ เพราะฉะนั้นเลือกซื้อพระเนี่ยดูดีเลือกซื้อ อย่ามัวแบบว่ายังไงอะ อย่าหลงเชื่อใครง่ายซื้อคนที่มีเครดิตนะครับจ่ายแพงนิดนึงแต่ได้ของดีของชัวร์พี่ดีเราไปหาซื้อพระถูกได้พระอุปาซ่อมถูกไหม ซื้อคนที่มีเครดิตเนี่ยสบายใจได้เลยสำหรับเพจผมเนี่ยรับประกันซื้อคืนรับประกันมีบัตรให้ รับประกันมีวงมีบัตรให้นี่นะครับเดือดร้อนตังค์เมื่อไหร่ขายคืนได้นะครับ ยินดีรับเช่าคืนตลอดเวลา มีบริการหลังการขายบริการส่งปลายทางให้ด้วย นะครับมีบริการจะส่งปลายทางให้ด้วยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวไปเจอในไลฟ์สดนะครับฝากกดติดตามด้วยทางเพจ Facebook เดี๋ยวผมไปไลฟ์สดในเพจ นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ